มีคนถามหา Nissan March นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ ค่างวด สี่พัน สี่พัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ออกรถเจ็ดบาทนะ ปี สองพันสิบแปด นะครับ โอ้โห เดี๋ยวพาชมด้านหน้าหลังท้ายนะครับ คันนี้ได้เป็นฟิล์มชาเขียวแล้วก็สเกิร์ตมาให้รอบคัน สเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ ไปดูน็อตด้านท้ายนะครับ น้องไม่เคยถูกแกะถูกถอดเนาะเพราะว่ารถแสงอรุณออโต้คาร์ของเราการันตีความเดิมครับ ก็คือเครื่องเกียร์เนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงครับ มีสัญญารับประกันนะครับ ซื้อเข้าก็จบแน่นอนครับ หมุดเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับ ของแสงอรุณออโต้คาร์ยืนยันเลยครับ มันจะอยู่ครบครับคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังดำแดงนะครับ ด้านหลังก็โอเคอยู่ ด้านหลังก็โอเคอยู่ ฟอร์ดรอสักครู่นะครับ อ่าไป เดี๋ยวพาชมหน้าห้องเครื่องแล้ว ผ่อนสี่พัน ดูแลเครื่องเกียร์กันห้าปีนะ น็อตไฟหน้าอะไรก็เดิมเดิมคลิปๆเลยนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ เสมอกันทุกจุดนะครับ